อยู่ไหน อยู่ไหนนะ
ใครกอด ใครขึ้นได้นี่
ขึ้นหน่อยน้องเพน้องเพ
ขึ้นยังไงอ่ะ
ขึ้นหน่อยไหน
ขึ้นยังไงอ่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนเย็นเย็น
จ๋า
ไปเลย
ไปไหนอ่ะ
ไปเลย
สวัสดีคุณสุริพรค่ะ
เอาขึ้นขึ้น
ปาจีน สวัสดีค่ะ คุณทินา
เอา
สวัสดีคุณวา
ขึ้นมา
วายหรือว่าไวเนาะไวบอกอ่านภาษาอังกฤษสิริพร
มาจีเออ
เอาครับครับครับ
นายนา สวัสดีจ้านิ่ง
ครับครับ วืน
นิ่งนิ่ง
วืน
สวัสดีจ้า
อมบือมือ
คุณสม
ขึ้นยังขึ้นยัง
สวัสดีตอนกี่ทุ่มเนี่ย
บืน
จะสองทุ่มแล้วแม่
จะสองทุ่มแล้วค่ะ
เอาขึ้นรถซ้อนท้ายกัน
สองทุ่มเป๊ะ
กอดด้วยกัน
สวัสดีแม่ฤด
ฝั่งนี้ฝั่งีนี้ฝั่งนี้
ด้วยนั่งด้วย
นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้กอดเอวกันกอดเอวกัน
พอด
กอดเอวกันกอดเอว
ี
พี่มาพี่
เพิ่งไอ้นั่นค่ะ
กอดเอวกัน
เอ๊ะขอเจ๊กันนะ
เออไปแล้วนะวืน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 
กอดเอวกันเลย
เจ๊กันเลย
วืนวืน
พี่มาพี่เลย
วืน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  ฮึบฮึบฮึบ
พี่มาเร็ว พี่มาเร็ว
ไปไป
เร็ว
ไปแล้วไปแล้วรถรถเลี้ยวซ้ายทางตรงทางรถเลี้ยวขวา
สวัสดีค่ะ ตกแล้ว
เดี๋ยวเดา
ทางตรง
ตกแล้ว
โอ้ ยโอ้ยโอ้
โอ้
ยโอ้ย
สวัสดีคุณชาสวัสดีค่ะ
เอาขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถเร็ว
พี่มาทีเดียว
หัวตะตื่นจ้าอีหล่าไปเที่ยวมาอีหล่านอนหลับมาน้ำรถหัวตะ
มาเด้ อ เอานั่งไว้จับไว้ก่อน
นั่งไหน
ตื่น
จับไว้จับไว้ก่อนไว้ก่อนไว้เออเอารถไปแล้วนะวืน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 ตึมโอ้ย
ทั้งวันอีหล่านอนบ่าย ขึ้นรถหลับเลย
พี่ ไป
อีหล่าไปเที่ยวมื่อนี่
ตึ๊บ
คุณยายนวลอีหล่าไปเที่ยวมื่อนี่
ตึ๊บ ฮ่า
ไหนมาลองใส่ดูใส่ไหน
เมารถแล้ว เมารถแล้ว
สามพี่น้องปุริสายเด้พี่น้องกัน
อ่ะอ่ะขึ้น
อีหยังกับวิแต่จวงสุดท้ายเอาแนวกินก็ไปให้จวง
มานั่งลงไปแล้วนะจับแน่นๆ ไปไปวืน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 
กลับมา งวดนี้คุ้มค่าเลยได้ไปเที่ยวสยามพารากอน
โอ้ ยรถลมแล้วลมแล้ว โอ้ยลมลมลม
ป้าบิวบอกว่า เออป้ายุ้ยว่าถ้าใครไม่ได้ไปมากรุงเทพถ้าไม่พารากอนไม่ใช่มากรุงเทพมันว่า
เอาเอารถจะลม โอ้ยรถจะลม
เรียกใจกลางเมืองเลย
โอ้ย
เห็นนี่ยังตึกสวยงามมากมาย สวัสดีคุณยาย สวัสดีน้อย
เนี่ย
เหนื่อยไหม
กินเลย
น้องก็
ตอนนี้วันนี้ว่าในคือพอว่า
โอ้ยจะไปด้วยนะนี่น้องกอดเอวหน่อยนะ
เขาว่าในไรเนี่ยตอนนี้สนับดาวมาแล้วห้าสิบดวงว้าว
น้องกอดเอวหน่อยนะ
ดาวห้าร้อยสองดวงขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ตึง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  ตึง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 
เหม็นยา
ตึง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 
น้อง
นะ
เหม็นยายาเหม็นเหม็น
ดี
ยาเหม็น
เอาอย่ามิน
น้องกอดเอวบอกน้องกอดเอวไว้
น้องจดเจไป
อืม
กอดเอวไว้นะ บอกน้องกอดเอวไว้
เงียบพอเพิ่นว่าพอเพิ่นลงคลิปว่าไปสายเบิด
กดไปไว้
มิดซีวีอยู่เฮียน
กอดกอดไว้เออกอดเอวไว้กอดเอวไว้เออนะเอาขึ้นขึ้น
สิล่ะก็เสียงแก้วแก้วแก้ว
ขึ้นกอดเอวไว้เออ
มีชีวิตชีวาคืออย่างนี้
เอากอดกันไว้เออกอดกันไว้เอารถจะไปแล้วนะ
สวัสดีค่ะ
วืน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  วื่นวื่นโอ้ยรถรถล้มเร็ว
คุณอะไรนะเมื่อกี้นี่คุณเจตติน่าหรือเปล่ายายหรือเปล่านะ
น้องตกรถแล้วนั่น
ไปเที่ยวสนุกไหมคะสนุกค่ะแล้วโอ้คุณไปเห็นป่าเห็นวงห้องว่าท่านพี่น้องเอ้ย
เอาน้องไปหาหมอเลย บอกน้องไปพาไปน้องไปหาหมอเลย
หาหมอเลย
ยาไปน้ำมือนี่ยาบ่ไหวแท้
ไป
หาหมอเลยหมา
เขาเลย บักแข็งแรงเนาะ
นั่นคุณหมออยู่โน่นคุณหมออยู่โน่นนะคุณย่าน่ะคุณหมอน่ะ
พุ่งเพิ่นก็บอกว่าโอ้ยระวังนะระวังนะระวังหยังมัน
รักษาโรค
เจ๊แจม
จ๋า
น้องเป็นไรคะ
ส่งดาวหนึ่งร้อยดวงป้าน
ปวดท้องเหรอ เอาน้องอยู่นอนอยู่นี่โอเค
ขอบคุณมากนะคะ โอ้ย ไม่ไหวนะน่ะ
โอ้ย น้องสา
เอออะไรล่ะลูกอืม